สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง วันนี้นะคะจะเป็นการประชุมผู้ปกครองสัญจร และประชุมใหญ่สามัญประจำปีการศึกษา 2567 ถ้าเป็นการประชุม ผู้ปกครองนะคะ คิดว่าในปีการศึกษา 2567 นี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของปีการศึกษาแล้วนะคะสำหรับการประชุมสัญจรผู้ปกครองเราจะเจอกันภาคเรียนละประมาณ 1-2 ครั้งนะคะ เพื่อให้ผู้ปกครองได้เจอกับคุณครูประจำชั้น และได้สอบถามคุณครูประจำชั้นว่าบุตรหลานของเรายังจะต้องเติมเต็มอะไร มีงานหรือว่าการเรียนในจุดไหนที่จะต้องปรับปรุง หรือว่าส่งเสริมเขาได้บ้างนะคะสำหรับการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนี้ก็จะเป็นการประชุมที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ ชมรมผู้ปกครองนะคะเขาได้มีโอกาส มาชี้แจงให้กับท่านผู้ปกครองทุกท่านทราบว่าตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมาใน1ปีนี้ทางชมรมผู้ปกครองทำงานอะไรให้กับโรงเรียนบ้าง หรือทำงานอะไรที่เป็นตัวแทนของผู้ปกครองทุกท่านนะคะให้กับโรงเรียนบ้าง อันนี้ในส่วนของงานของชมรมผู้ปกครอง เดี๋ยวถัดจากผอ.นะคะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านก็น่าจะได้ รับฟังนะคะว่าผู้ปกครองทางชมรมเนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างตลอดปีการศึกษานะคะ ในส่วนของโรงเรียนเองตอนนี้ก็ถ้าให้ผอ.ฝากนะคะผอ.ก็น่าจะฝากอยู่ที่2เรื่องนะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เองก็จะเป็นวันสอบของนักเรียนประถมศึกษาปีที่1ถึงปีที่5แล้ว ก็ฝากผู้ปกครองช่วย ติดตามนะคะกับคุณครูประจำชั้นว่าบุตรหลานของเรานั้นน่ะส่งงานครบไหมมีงานชิ้นไหนที่ขาดบ้าง คะแนนเป็นอย่างไร ถ้าคะแนนน้อยมากหรือว่าคะแนนยังไม่ผ่าน ก็จะได้มาช่วยกันหาจุดที่มีงานไหนที่บุตรหลานของเรายังจะต้องซ่อมเสริมอยู่บ้าง มีงานไหนที่ยังค้างส่งบ้าง ก็ขอถือโอกาสนี้เป็นการประชุมสัญจรไปด้วยเลยนะคะ ที่จะติดตามงานเหล่านั้น เพราะว่าถ้าปิดไปแล้วเด็กๆของเราเองเราก็คาดเดาได้นะคะว่าให้มาตามงานหลังจากสอบก็น่าจะยากอยู่ แต่ว่าถ้ายังมีงานไหนค้างพรุ่งนี้สอบเสร็จ เขาก็อาจจะใช้เวลาหลังจากที่สอบเสร็จนั้นไปหาคุณครูคนที่งานยังค้าง หรือว่าคะแนนยังน้อยมากก็จะได้ไปซ่อมเสริมไปเติมเต็มกัน ยังไงหลังจากประชุมนี้ท่านผู้ปกครองลองสอบถามบุตรหลานดูนะคะ สอบถามบุตรหลานแล้วก็ถ้ามีส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่องไปจริงๆ ก็ลองคุยกับคุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะ วันนี้เราขอเป็นใน รูปแบบของการประชุมออนไลน์ เพราะว่าก็ทราบดีว่าผู้ปกครองเองก็ช่วงนี้ น่าจะตัวงานเองก็ค่อนข้างจะรัดตัว โรงเรียนเองก็กิจกรรมค่อนข้างเยอะ วันนี้หรือว่าปีนี้เราขอมาในรูปของออนไลน์นะคะ จะได้ช่วยประหยัดเวลาของผู้ปกครองด้วย แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผอ.อาจจะฝากท่านผู้ปกครองไว้ว่าในช่วงของปิดภาคเรียนตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ฝากผู้ปกครองดูแลสุขภาพบุตรหลานด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้ในระยะเวลาอันสั้นเนี้ยมีทั้งในเด็กเล็กส่วนใหญ่จะเป็นทั้งโรคของอีสุกอีใสไข้อีดำอีแดงทั้งหลายเหล่านี้ก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้นะคะ หลีกเลี่ยงให้นักเรียนไปในที่ที่พบปะผู้คนเยอะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ นักเรียนเองเช่นสนามเด็กเล่นอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนเองเมื่อเจอกับเพื่อนๆ ทั้งที่เรารู้จักและไม่รู้จักการสัมผัสกับวัตถุแต่ละชิ้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจะทิ้งร่องรอยของเชื้อโรคอะไรเอาไว้บ้าง ยังไงก็ฝากดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็เนื่องในโอกาสจะปิดภาคเรียนแล้ว ช่วงการปิดภาคเรียนประมาณ1เดือนครึ่งถึง2เดือนเนี้ยก็ฝากผู้ปกครองดูแลบุตรหลานนะคะ ให้ทบทวนบทเรียนให้เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดปีการศึกษาใหม่ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวต่อจากผอ.นะคะ ก็น่าจะเป็นการสรุปงานของท่านผู้ปกครอง ว่าชมรมได้ทำอะไรไปบ้าง มีเรื่องอะไรที่ทำบรรลุผลไปแล้วบ้างนะคะ ถ้าในส่วนของโรงเรียนก็ผอ.ฝากไว้2เรื่องอย่าลืมนะคะ สอบถามคุณครูประจำชั้นดูว่าบุตรหลานของเรานั้นยังขาดงานไหนค้างงานไหน เรายังเหลือเวลาอีก3วันที่จะเจอกับคุณครู ก็จะได้เร่งมือกันในการติดตามงานนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกรอบของการประชุมสัญจรผู้ปกครองก็น่าจะเป็นของรอบปีการศึกษา 2568 ก็คือปีการศึกษาหน้าค่ะ สำหรับของผอ.ก็ขออนุญาตเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายรณชัยหนูสุวรรณ รองประธานชมรมผู้ปกครองรุ่นที่ 18 รักษาการตำแหน่ง ประธานชมรมผู้ปกครองรุ่นที่ 18 สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านวันนี้ เป็นวันประชุมผู้ปกครองสัญจร และเป็นการประชุมสามัญประจำปี 2567 กระผมได้รับ มอบหมายจากประธาน ให้มาชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินการของชมรมผู้ปกครอง ประจำปี 2567 โดยปี 2567 ทางชมรมผู้ปกครองได้ดำเนินการ จัดเก็บรายได้จากผู้ปกครอง ซึ่งจัดเก็บมาเป็นท่านละจำนวน 300 บาท เป็นเงินจำนวน 495,875 บาทนะครับ โดยมีรายจ่ายเป็นเงินจำนวน 495,114 บาท ยอดคงเหลือจำนวน 761 บาทนะครับ โดยเงินที่ท่านได้ชำระมาทางชมรมผู้ปกครองได้นำไปใช้จ่ายเกี่ยวกับกิจการ ได้แก่กิจการดูแลรถปัวตองนะครับ ซึ่งชมรมผู้ปกครองได้ดูแลมาทุกรุ่นนะครับ 2. สนับสนุนโครงการกิจกรรมของชมรมผู้ปกครองในเครือข่ายทั้ง 6 โรงเรียนนะครับ 3. งานสวดอภิธรรมศพของผู้ปกครองในโรงเรียนนะครับ 4. งานประชุมสามัญและประชุมผู้ปกครองทั่วไปของโรงเรียนนะครับ 5. สนับสนุนงานวิชาการและค่าใช้จ่ายค่าเดินทางของนักเรียนที่ไปแข่งขันวิชาการตามต่างจังหวัดนะครับ 6. การบำรุงรักษาแก้ไขเบื้องต้นเกี่ยวกับพัดลมของโรงเรียนนะครับ ได้มีการเปลี่ยนและการแก้ไขไปจำนวน 35 ตัวนะครับ ส่วนรายได้อีกหนึ่งยอดนะครับ ที่ทางชมรมผู้ปกครองได้ดำเนินการมาก็คือเป็นการทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ โดยมีรายได้เป็นเงินจำนวน 651,267.80 สตางค์นะครับ โดยจำนวนเงินดังกล่าวนะครับ ทางชมรมผู้ปกครองได้นำไปใช้จ่ายเกี่ยวกับ เปลี่ยนแปลงเครื่องกรองน้ำนะครับ เป็นเงินจำนวน 80,000 บาทนะครับ และก็ค่าหลังคาโรงเรียนนะครับ เป็นเงินจำนวน 150,000 บาทนะครับ แล้วก็ค่าถุงเท้าในวันเด็กนะครับ กิจกรรมวันเด็กเป็นเงินจำนวน 41,640 บาทนะครับ และนำไปใช้จ่ายเกี่ยวกับตู้กดน้ำหน้าห้องสากการนะครับ เป็นเงินจำนวน 27,100 บาทนะครับนำไปจัดซื้อเครื่องทำน้ำเย็นนะครับจำนวน 24 เครื่อง เป็นเงินจำนวน 17,760 บาทนะครับนำไปแจกเป็นอั่งเปาเด็กในวันตรุษจีนนะครับ เป็นเงินจำนวน 20,000 บาทนะครับ เปลี่ยนแปลงทีวี 3 เครื่องนะครับ เป็นเงินจำนวน 32,977 บาทนะครับ และใช้ในกิจกรรม Open House เปิดโรงเรียนนะครับ เป็นเงินจำนวน 10,096 บาทนะครับ ค่าสนับสนุน เงินรางวัลนักกีฬาฟุตบอลนะครับ เป็นเงินจำนวน 6,000 บาทนะครับ ค่าเงินรางวัลนักกีฬา 24 คนนะครับ เกี่ยวกับชุดนักกีฬาจำนวน 8,400 บาทนะครับ ค่าสนับสนุนนักกีฬาอบท 9 คนนะครับ เป็นเงินจำนวน 2,700 บาทนะครับ ค่าสนับสนุนสารวัตรนะครับ เกี่ยวกับชุดนักเรียนที่ไว้ดูแลความปลอดภัยนะครับ เป็นเงินจำนวน 3,160 บาทนะครับ รวมเป็นเงิน 548,014 บาทนะครับ โดยจะมียอดเงินคงเหลือ 103,253 บาท.80 สตางค์ ซึ่งเงินที่คงเหลือนี้ทางชมรมผู้ปกครองจะเก็บไว้เพื่อดูแลรักษาซ่อมแซมอุปกรณ์ในโรงเรียนที่ชำรุดบกพร่องนะครับ หากไม่ได้นำไปใช้จ่ายอย่างอื่นก็จะเก็บส่งต่อให้กับชมรมผู้ปกครองรุ่นต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ให้ความช่วยเหลือโรงเรียนและชมรมผู้ปกครองอย่างดีมาโดยตลอด ชมรมผู้ปกครองขอสัญญาว่าจะดูแลบุตรหลานและกิจการงานของโรงเรียน ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีและให้บุตรหลานของท่านได้มีคุณภาพการเรียนที่ดียิ่งขึ้น ขอบคุณครับ